หลังจากที่ผ่านเหตุการณ์ดราม่าต่างๆมามากมายนะคะสำหรับคู่รักนักแสดงอย่างสาวแมท ภีรนีย์แล้วก็หนุ่มสงกรานต์เตชะณรงค์ค่ะที่ทั้งคู่เนี่ยหลังจากที่หนุ่มสงกรานต์ได้มีการหย่าร้างกันแล้วนะคะกับสาวแอฟทักษอรเนี่ยก็ได้มีเริ่มมีการมาขายขนมจีบให้กับสาวแอฟค่ะซึ่งปัจจุบันนี้เนี่ยทำให้ทั้งคู่คบหาดูใจกันมานานกว่า2ปีแล้วแล้วก็เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยสังคมก็ให้การยอมรับทั้งคู่มากขึ้นนั่นเองค่ะโดยในช่วงหลังเนี่ยเราจะได้เห็นสาวแมทแล้วก็หนุ่มสงกรานต์นะคะออกมาโพสต์ภาพการใช้ชีวิตคู่เหมือนกับคู่รักทั่วไปเลยแล้วก็เรียกว่าพากันไปเดทพากันเที่ยวนะคะน่ารักมีชีวิตชีวาเรียกได้ว่าชีวิตคู่เนี่ยหวานกันสุดๆไปเลยทีเดียวค่ะโดยล่าสุดนะคะทางด้านของสาวแมทเนี่ยก็ได้ออกมาช่วยแฟนหนุ่มสงกรานต์เนี่ยโปรโมทโรงแรมพาโคโฮเทลเขาใหญ่ค่ะที่โบนันซ่านะคะแล้วก็มีการโปรโมทโปรโมชั่นดีๆเชิญชวนให้ผู้คนเนี่ยไปเที่ยวค่ะซึ่งงานนี้ก็คงต้องบอกเลยว่าสาวแมทเนี่ยสงสัยจะได้เตรียมขึ้นแท่นว่าที่นายหญิงแห่งโบนันซ่าคนใหม่ซะแล้วค่ะ
ถ้าคุณไม่อยากพลาดคลิปวิดีโอใหม่ๆของเรา อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วยนะคะ